มาเป็ดหน้าห้าว let's go
คุณ พร้อมเมื่อไหร่
ผม พร้อม
Let's go นะ
ปัญหาคือเล่นไงวะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
คุณกด คุณกดอะไร
ผมไม่ได้กดเลยเลย เดี๋ยว
แป๊บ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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดาห้องห้องเนี่ย เมื่อกี้ทำไมผมยืดคอวะผมงง
โดนผมดึงไง
อ่า
เฮ้ย มานี่ มานี่ ไปไหน มานี่ก่อน
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เออเกมนี้
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ภารกิจเรา เออ ก็ไม่ ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นี่หว่าหรือเปล่า
เนี่ยเขามี มีป้ายบอกระวังไข่แตก
สปิน เนี่ย
เฮ้ย มาดิ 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 เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน
เดี๋ยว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 
ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน อุ้ย ระวังขวด ขวดทิ่ม
มันยกได้ด้วยเหรอ
กด คิว สามารถเหวี่ยงเพื่อนได้
อ๋อนารูโฮโด โอ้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 ใจเย็นนะ
เฮ้ย เอ้ย ก้มเราต้องก้ม
เราเรา เราควรมุดไปใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หรือเราควรยกไปมันมันให้เรายกไปหรือเปล่า
นั่นสิ หรือเรากระโดดขึ้น เฮ้ย นี่นี่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ขาสั้นขาสั้น เฮ้ยทีเวิร์กเฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ใช้ได้
เกือบ เอาว่ะ
เอ้ย จัม จัม
อ้าว แล้วเมื่อกี้มึงไม่ให้กูจำเหรองง
อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้โห เดี๋ยวนะเราจะไปไงเนี่ย
เฮ้ย มานี่ มานี่ เอ๊ะ แหวนมันคืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไร โอเค เฮ้ย โดด โดดขึ้นมา เออ เอ้ย เอ้ย
เอ้ยง่ายๆหรือเปล่า
เอ้ย
เออเบอเบอเบอ
อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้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 ใครใคร
อะไร อะไรอุ้ยอุ้ยใคร ใครใคร ใครใครใคร ใคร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 
มงมง ตายเป็นไข่ดาว The fuck
อุ้ย พา พาไข่ กลับไป เอ้ย สเปซบาร์เท่ากับไอ้นี่ บิน
เออเออ
โอ้ โอเค โอเค
เดี๋ยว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 
ค่อยๆเดินไป
เออ
แล้วก็โดด
Q กับ right click to leave เดี๋ยวเออ
อุ้ย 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 อุ้ย
Q กับ right click อ่าอ่าอ่า
อ๋อ ก็คือ
โอ้
อุ้ย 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 อุ้ย
อืม
ต้องมีคนเดินนำ
ใจเย็นนะ ได้ ไป เออเออคอผมยืดละคอผมยืดละ
แล้วคุณก็ต้องไอ้นี่ผมคิวแล้วดันผมไป
เดี๋ยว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 
โอเค
โอเค อะไรวะ
อุ้ยกิ่งไม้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 
เฮ้ย แค่โดนกิ่งไม้ก็นับเปอเกินไปเปล่า
อันนี้แล้วก็
โดดผมผมว่าผมว่าน่าจะโดดได้นะ
คิว อ่ะ
เออ
อันนี้โดด เฮ้ยเอ้ยคุณต้องโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวยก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 ผมยกผมยกผมเออ
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยไข่ไข่
โอ้
<coughs>
โอ้โหแล้วอย่างไกล ฉันถามจริง
ป่ะ
แล้วผมบอกเลย rhythm game อะไรแบบนี้นี่เป็นเกมสไตล์ที่แบบ
โอ้
ผมเล่นไม่เป็นที่สุดในโลกเอาละ
เกมเพื่อความอดทน
แล้วเดี๋ยวผมยกคุณ
แล้วก็ยกผมใช่
เออ
เออก็ปล่อยผมแล้วผมก็ยกคุณ
เออ easy
เฮ้ยดูดี
นี่นี่นี่มาทางนี้เอ้ย easy peasy lemon squeezy ไป
เฮ้ยรอดอะไรอ่ะ
ไงต่อวะเนี่ย
เออ ต้องยืดคอเหรอ
อยู่ อยู่ใกล้อยู่ใกล้กันเพื่อแบบไอ้นี่เหรอเพื่อหดลงโอ๊บ
ทำให้มัน อยู่ใกล้กันเพื่อทำให้มันสูงแล้วอยู่ไกลเพื่อทำให้มันไอ้นี่แล้วคุณก็กดถอยเอ่อ
อา อย่างนี้นี่เอง
อ่า
อีอ่ะ เอาวะเกมแม่งเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะให้กู
เอาเหรอ
เดี๋ยวให้กูไปไหนเนี่ย
นั่นข้างหลังคุณ
อ่า โอเคผมเห็นละ ผมเห็นแล้วแต่แบบ พี่เอาซะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเราต้องเตี้ยครับเราต้องเตี้ยเออ ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป สบาย
อุ้ย
สบายแหละ ไปทางไหนต่อวะ
easy เอออ๋อข้างบนข้างบนต้องยกตัวขึ้น
โอ้โห
เอ๊ะหรือเปล่าอ๋อต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกเดี๋ยวผมยก ได้ไหม
ไม่ได้ ผมว่าต้องถังขยะขึ้นเหรอ
ไปได้
อุ้ย อุ้ย โอเค
โอเคได้อยู่ เออ อีอย่าเอาว่ะ
อุ้ย วะมา มา มา
ไป
ระวัง อึ๊บดึบดึบ ดึบ
โอ้คอแม่งยืดสุดเลยเมื่อกี้
อุ้ย easy
เอาว่ะไข่ฮิวด้วยว่ะ
เฮ้ย
สุดยอด
อันนี้ มามา
โอ้โหโอ้โห
มามา
ก็แย่อยู่อันนี้เออ เอาใหม่
โอเค
เออ
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ
โอ้โอ้มงมงมง
ได้ ได้ ๆ ๆ ๆ ชิล
เดี๋ยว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 ลองยกผมขึ้นตรงนี้เลยได้ไหมอันที่สองเลยได้ไหม
ได้ นี่
เออ
อา
เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมยก
แล้วคุณต้องหัน
ผมหันเหรอไม่น่าได้ปะ
อ๋อ ผมผมต้องหันโอเค
คุณคุณต้องหันเองใช่ใช่ใช่
อะ ยก
หนึ่งสองเออเอ๊ะสุดยอด
เฮ้ย
เอาวะ
แล้วคุณก็หัน
งานดี
เฮ้ย แล้วคุณยก โอเค แล้วก็ปล่อย
เออ ข้ามอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย อุ๊ย ๆ ๆ ระวัง ๆ
ได้อยู่ได้อยู่ป่ะลงครับลง
โอ้โฮ
เฮีย
ต้องขึ้น ไปทางนี้ดีกว่า
ผมเห็นด้วยเออ
อู้ ๆ ๆ ๆ ระวัง ระวัง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ยก เดี๋ยวคุณต้อง
ยกหน่อยครับยกหน่อยเออ
อา เอ๊ยโอเค
โอเคปล่อยก่อนปล่อยก่อนหนึ่งสอง
แล้วก็ยกผม
อึบ
อึ๊บ ๆ โอเค
โคตรแย่สามสองอือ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 โอ๊บ
อุ๊ย
ชิบไก่ละชิบไก่ละชิบไก่ละ
อุ๊ย ๆ
มงมง
อุ๊ย
ไปดูละ
โอเค อยู่นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราช่ำละเราช่ำละเราเซียนเราเซียน
มา ไป
อึบเดี๋ยวเดี๋ยวยกใหม่
มา
เออสามสองแม่
แล้วก็ยกผม อู๊ด โอเค
โหสุดคอผมบอกอะห่านห่านนี่คือแบบสุดคอ
แล้วก็ยก มา ระดับเรา ระดับเรา
จะมีไหมคอห่านหักสามสองหนึ่งยกผมดีเอ้ยเดี๋ยวติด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 
อุ๊ย ๆ ๆๆไม่ดี อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมไปอยู่ตรงหินนี้แล้วโยยกคุณขึ้นน่าจะดีกว่า
อุ๊ย
โอ้
โอเค
เอ๋
ไป ๆ ๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหผมว่าตรงนี้ตรงนี้นี่แบบแย่จัด
ใคร เอ๊ะ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ท่อนไหนครับ?
ไอ้ท่อนตรงที่ว่าเราติดปัญหาไอ้ตอนเนี้ยเดี๋ยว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 
อุ๊ย ๆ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 
เดี๋ยวยกให้
อุ๊ยไม่ได้
ได้ไหม
โอเค แป๊บหนึ่งนะผมชาร์จเอาแรง
ไปกัน
เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย ไม่ถึง
ได้ไหม
ปล่อยก่อนเออ
เอ๊ะ
ไม่ถึง อุ๊ย
โอ้
ตัวมันยานตามลงด้วย อุ๊ย
เออ
อุ๊ยไปๆ
ชิบหาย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 แล้วมันติดโอ้เรียบร้อยไข่ดาว
ๆ ๆ เอื้อ โอ้โฮ
เอาวะตรงนี้แม่งเอาเรื่องยกหน่อย
โอเค
ปึ๊บ
ถึงไหม?
ถึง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 
โอเค แล้วคุณยกผมไหม?
ได้ได้
ได้เลย
เออ
โอเค โอเค แล้วผมยกคุณ มา ๆ โอเค
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
<laughs> เอาวะแล้วยังไงต่อวะเนี่ย
เอาไงครับ อ๋อ อันนี้ต้องบิน เรากด space bar ค้าง กระโดดครั้งหนึ่งแล้ว space bar ค้างเราจะไอ้นี่
อ่าเข้าใจได้เข้าใจได้เอ้ยชิด
อ่าจากนั้น อุ๊ย ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย
โอเค ไปไหนดี ไปไหนดี อ่า
ผมผมว่าไปตรงกลางแล้วไปซ้ายหรือเปล่าวะ
ผมว่าต้องร่อนไปทีเดียวสุดเลยเปล่า
เป็นไปได้ป่ะลอง
งั้น
สามสองหนึ่ง เอ้ยเหี้ยมันชิบหายแล้วผม
อุ๊ย ยกคุณขึ้นมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันติดชิบไก่
อุ๊ย เอ อเนี่ย
จมน้ำห่านอะไรบนน้ำเนี่ยว่ายน้ำไม่ได้ห่านปลอม
ห่านเกม
เราลองบินทีเดียวเลยมาหนึ่ง
ได้
สอง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
เฮ้ย แล้วก็ยก เฮ้ย
เอ้ยเอาวะ
แล้วไงอะครับ
ถึงเฉย
อา หดตัว แล้วก็ค่อย ๆไป
หดใช่ไหม
ใช่ ดึงโอเค
โอ้โหโคตรต่ำโอ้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 ต่ำอีกครับต่ำอีกต่ำอีก
อืม อื้อฮือ ระวังกิ่งไม้
โอเค ได้แหละ
เฮ้ย
เอ้ยเอาเรื่อง
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
ไม่เท่าไหร่นี่วะ
เฮ้ย
ไหนโอ้ยเกือบไปละทำไมเท่าไหร่นี่วะไหนว่าเกมนี้สุดจะยากใช่ไหมเออทำไมผมโดดไม่ถึงวะอะ
เออ ๆ ๆ ๆ อะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องอยู่มุมนี้ เราก็โยนคุณไป คุณมาชิดขอบหน่อย
อ่าได้
โอเค ไป
เอ้ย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 
ไข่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  ไข่
อ่ะ
ไป อา ไป
เอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยแม่งกระโดดไม่ติด
ชิล ไป
เอ้ยผมว่าเราอ้อมหน่อยมาไปฝั่งซ้าย
โอเค อุ๊ย โอ้โฮ
โอ้
โอเค ๆ ไอ้ไม้
ไอ้ไอ้
อุ๊ย ๆเอ็ม
ไอ้ไม้บ้านี่แม่งต้องไปขวาอันนี้ว้าย
อุ๊ย อะไรมันจะกระเด้งกระดอนขนาดนั้นวะ
แค่สะกิดเท่านั้น
โปรเพลย์จังเลยเนี่ย
โอ้ไม้แม่งโหดกว่าซีเมนต์นี่ครับชิบหาย
โอ้ <chuckles>
ขึ้นมาก่อน
โอเค อา ทางเดิม
เอาวะ
ระวัง
รอบนี้อย่างเซียน
โอเค
เกือบเดี๋ยว ยกผมไปได้ไหมยกผมแล้วอ้อมไป
ผม ได้
เย้
ผมเหนื่อย อุ๊ย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยละเหี้ยละเหี้ยละ
อุ๊ยๆได้อยู่ๆได้
กลับขึ้นมากลับขึ้นมาเออโอ๊ย
ๆ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ อุ๊ย โอ้ ไข่ อุ๊ย บิน อุ๊ย
เป็นไงครับเกมเกมสั้นๆสิบนาที
โอเค
สิบโอ้ใจเย็นนะลองยกผมแบบช้าๆแล้วไปแบบมุมๆตึ๊ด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 
ผมเหนื่อย อุ๊ยแม่งทรงเดิมเลย
จิบไก่ <coughs>
อุ๊ย
เออเกือบไป
อุ๊ย <chuckles> ทำไมมัน <chuckles> โอเค ไป
โอ้โอ้โดนโดนโดนไอ้นั่นชิบหายชิบหายชิบหาย
โอ้ เอาล่ะ อืม
<laughs>
อา
ไม่มีอะไรมากเราแค่แค่ไม่มีห่านไปสิบเอ็ดตัวเท่านั้นเองนะเนี่ย เดี๋ยวผมยกคุณไปแล้วกันแป๊บนึง
รีบไปนิด อุ๊ย ๆ
ชิบหายชิบหาย
มาๆ
ไปเลย
โอเค
อ้อมซ้ายดูเออได้ อ๊บ
โอ้ เอาล่ะ อา อา
เริ่ม
ใจเย็นๆ
เริ่มแล้วดูถูกมันมาเยอะไง จะสักเท่าไหร่กันเชียววะ หันหันเอ้ย ชิบหาย
เออ <chuckles>
จะสักเท่าไหร่กันเชียววะห่านเนี่ยไม่เคย ยกผมไปก็ได้
โอเค
อ่ะชิบหายโอเคเดี๋ยวผมยกอ่ะ
โอเค
อ่ะ เออโอเค
โอเค
เออเฮ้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 อ
มา ๆ มา ๆ
เฮ้อเฮ้อแล้วมันโดน
อุ๊ย
โห
มันโดนอะไรอะ
ไอตรงนี้ อืม อืมสบายสบาย อ่ะมายก
อา ผม โอเค
งืด โอเค
อันเนี้ย
ได้อยู่
ช้า
นี่ดีดูมันดิ แค่แบบเป๊ะ
ๆ โอเค
ได้อยู่สบาย
โอ้โฮ
เหี้ยเอาวะ ยกพร้อมครับ
พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง
โอ้
โอเค
โอ้โหเฮียไปฝั่งนู้นแล้วเนี่ยอ่ะผมเห็นละ
แล้วคุณก็ต้อง มาหาผม
เอ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย
เฮ้ย แม่ง
ขอบไม้นี่แม่ง โอเคสามสองหนึ่งยก
อืม
เออ
โอ้ ๆ ๆ โอเค
โอเค
ๆ สามสอง
อ่ะพร้อม โอ้ย
อือ เออ มันยัง อะไรของ โอเค แล้วผมก็ยกคุณอีก
มา
ไป
ปล่อยแล้วครับ
โอเค
ได้อยู่อ่ะสามสองหนึ่งมา
ผมต้องไปทางนี้
เอาอย่างนั้นเลยนะเฮ้ย
โอเค
ผมร่วงผมร่วงผมร่วง
ฮั่ว โอ้โฮ
ไอ้ตรงนี้นี่ไม่เท่าไหร่เลยกลายเป็นแบบง่ายไปเลย ด้านหน้าเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมโดดไม่ติด เรียบร้อย
<laughs> เอาล่ะ เอาล่ะ
อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาจริงละหลังตรงหลังตรง โอ้ my god
<laughs>
อย่าให้รู้นะว่าใครเป็นคนสร้าง
เหนื่อย โอเค เซฟกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว
ของเทแป๊บหนึ่งนะผมดูวัดมุมก่อนมาสามสองหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เราโดนไม้ไง
แล้วคุณก็มาหาผม
อ่ะ เออ
อุ๊ย ๆ ๆโอ้โอเค
ได้อยู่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 มา
ได้
สามสองหนึ่งไป
โอเค โอเค
โอ้โหอย่างยากถ้าพร้อมบอกครับ
อุ๊ย พร้อมครับ สามสอง
ป่ะ
หนึ่ง
เอ้ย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 ไปเลยอ๋อได้อยู่
โอเค โอ้โฮ
อ่ะ
มุม
สามสองหนึ่งไป let's go let's go
อุ๊ย โอเค
เอาว่ะ
สามสองหนึ่ง
สาม สองหนึ่งมันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะสุดแล้วเหรอหรือเปล่ายังแม่งเอ้ย
ไป โอ้ ในที่สุด ยัง โอ้โฮ
มา let's go อืม
ระวังนู่นนี่นั่น
ไอ้ยกผมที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 
นั่นสิ่งนี้ ผมผมก็จมน้ำเหมือนกัน <chuckles> โอเค
เออโอเค
เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวผมดันคุณไปเอาขอนไม้นั้น
ได้อืบ
โอเค
มา
อึ๊บ โอเค มา ๆ
โอเคได้ได้ได้
โอ้โฮ
เฮ้ยเอาว่ะ
อุ๊ ย
First time like a pro play ว่ะมา
โอเค เฮ้ย มันมี End แล้วอะ โอ้โฮ
เอ็นอะไร
มันใกล้
เอ็นหรือเปล่า
มันบอกว่า End น่ะ ไป
End of the line
โอเค อึ๊บ เฮ้ย
เอาว่ะเดี๋ยวคุณไปแล้วกันอันนี้อึ๊บ
โอเค อึ๊บ โอเค
เอ้ยเกือบไปละโอเค
แล้วคุณก็ส่งผม แล้วผมก็ส่งคุณต่อ
สบาย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แป๊บหนึ่งผมจัดมุมก่อนโอเคได้ละ
แล้วคุณก็ส่งผมต่อ อุ๊ย
อือหือ
อันนี้ คุณต้องมาประชิดตัวผมก่อน
อืม
เหยียบให้ มา
มา
โอเค แล้วคุณก็ต้องส่งผมไป
พร้อมครับเดี๋ยวผมยกไปเดี๋ยวผมยกไปปึ๊บ
โอเค
ไปเลยมันจะร่วงพอดีเมื่อกี้
อา ได้
สามสองยกเลยมาบ
มา ไป
เอาว่ะ
เอาว่ะ
เอ็นก็แย่ละ
ไม่ไปเลย เฮ้ย โอ้โฮ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวผมยก
โอ้ มันมีไอ้เสา
โอ้
เสา
โอ้
โอเค
ไม่เป็นไร
สบาย
เสาบ้านี่
ไป อุ้ยอุ้ยระวังเลย
ได้อยู่ครับได้อยู่ มามามา
แล้วก็ยกผมไป อ่ะ แล้ว
ทีนี้
ผมก็ยกคุณไป โอเค แล้วคุณก็ยกผม
เฮ้ย
โอเค
กดไม่ติดเมื่อกี้โอ้เกือบไปละ
อุ้ยแล้วตัวตัวออกไปเฉย
ระวังระวังระวังรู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 
โอเค พร้อม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ้ยคุณคุณต้องยกผมไปฮะ
อึบ
อุ๊ย
ถึงไหมวะ
ถึง
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยเกือบไปแล้วชิบหาย
ระดับ pro player
โอเค เดี๋ยวผมยกคุณนะหนึ่งสอง
โอเค ไป โอเค save
ได้
อู้
เย้
โอ้ย ชนอะไร
<laughs>
มันชนอะไร มันชนอะไร
ขอบรั้วเหรอ
ไข่ ไข่นายชนอะไร นายก็อยู่ในรังของนาย
ผมว่าเราถ้าจะกระโดดเราต้องโดดพร้อมกันไหมมันจะได้ไม่เอ็น
หาได้ สามสองหนึ่ง
หนึ่งสอง เออ อ่ะมา
หนึ่ง สอง
อึบแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรได้อยู่
อ่ะ
ไปอันนี้ยก
อันนี้ต้องคิวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
อ่ะมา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 
โอเค
โอเค ยกผมไปที
แล้วผมยกคุณ
อึบ
แล้วคุณยกผม โอเค
อ่าโอเค
แล้วผมยกคุณ เออ
ยกกันเป็นทอดๆ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราน่าจะผ่านตรงกลางน่าจะดีสุด
ช้าๆ ช้าๆ
แล้วก็ทำยืดยืดครับยืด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 มันมันเตี้ยมันเตี้ยโอ้ชิต
ระวังกิ่งไม้ เออ โอเค
โอเค
ชนอะไร
โดนกิ่งไม้ กิ่งนิดเดียวมันเอาเกือบแตก มา
ก้อนหินเหรอ คนละก้อน ถ้าแบบนี้
น่าจะต้องไอ้นี่ไปบินไป
พร้อมไหม
พร้อมครับสามสองหนึ่งปับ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 แปบแปบแปบ
เอ้ย
เอาวะ
ไป
เอ้ยมาผมจะล่วงผมจะล่วงยกหน่อยยกหน่อย
อุ๊ย
โอเคขอบคุณครับ ได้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 
โอเค
โอเค
มามา
เอาวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องสุดๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อุ้ย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเอาวะเดี๋ยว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  เอาวะ มา โอ้สุดยอดโอ้โห
เฮ้ย
อีกสามสิบนาที จบว่ะ
เฮ้ย อะไรครับ เนี่ย
Friendship Level เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้สูงนะเนี่ย
โอ้ย
เหลือเชื่อ <coughs> แปลว่า เรานี่ทีมเวิร์กดีเนี่ย สบายสบาย
ทีมเวิร์กก็ยังดีครับ Chain Together ต่อไหม
อื
<laughs>
ม ได้นะได้นะ อุ๊ย ตายตาย อย่าเพิ่งคอแตกตามผมมา
พระเจ้า
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมห่าน ไม่สิ ต้องบอกว่า An Eggstremely Hard Game วงเล็บ Demo
เวอร์ชั่น default
ถ้าใครอยากเห็นผมกับคุณ Power มาทรมานกันแบบนี้ในเกมที่ต้องใช้ทีมเวิร์กโอ้ย อันนี้มัน
Easy สบายโคตร
เออ อยากเห็นยากกว่านี้อะครับ ขอกันมาว่าอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรกันแล้วกัน นะ
<laughs>
เออ ตามนั้นนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย